ดีเดย์นิววันนี้ ขอเสนอเรื่องย่อละคร เรยา หลังจากเรยา สาวสวยที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความทะเยอทะยาน โดนปั่นหัวให้แต่งงานกับเกียรติกร แต่พอถึงวันงาน เรยากลับต้องกลายเป็นเจ้าสาวที่ถูกชิง ทิ้งให้รออย่างเดียวดาย และชีวิตของเธอก็พังพินาศ บ้านโดนยึด เงินทองก็ไม่เหลือติดตัว เรยาจำเป็นต้องกลับเมืองไทยเพื่อหางาน และหาเหยื่อคนใหม่ ผู้ชายที่จะทำให้ชีวิตของเธอกลับมาสวยหรูดีงามอีกครั้ง เรยาได้งานที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ณ ที่นี้เธอได้พบกับเดวิด กรรมการผู้จัดการหนุ่มสุดหล่อที่มีคู่หมั้นอยู่แล้ว แต่อย่างว่าเรยา no สน no care และก็แย่งเดวิดมาเป็นของเธอจนได้ แต่ผลที่ตามมาอาจไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดคิด การโดนแย่งคนรักไป สร้างความคับแค้นใจให้กับคู่หมั้นของเดวิดเป็นอย่างมาก ถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิต ไม่เท่านั้น ยอดยิ่งพ่อของเธอที่เป็นนายพลใหญ่ ก็ใช้อำนาจที่มีอยู่ จัดการแก้แค้นให้ลูกสาว เดวิดต้องหนีออกนอกประเทศ และผู้หญิงอย่างเรยาก็เผยธาตุแท้ ทิ้งเดวิดไปอย่างไร้เยื่อใย หลังจากหย่ากับเดวิด ตัวเรยาเองก็มีสามีอีกหลายคนก็มีเหตุผลให้ต้องเลิกกันทุกครั้งไป จนได้รู้จักกับปรเมฆนักธุรกิจจอมเจ้าชู้ เขาบอกเรยาว่าตัวเองกำลังจะหย่ากับภรรยา อีกครั้งก็ให้ความหวังว่าจะแต่งงานกับเรยา ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วปรเมฆเป็นคนกลัวเมียมาก ต่อมาเมื่อเมียปรเมฆจับได้ เรยาก็โดนจัดหนัก โดนตบ โดนตี โดนฉีกทั้งเสื้อผ้า และถูกทิ้งเอาไว้ที่กลางสะพาน แถมยังถูกถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วย สุดท้ายเรยาก็ได้เกียรติกรมาช่วยไว้ ใจจริงแล้วที่เกียรติกรช่วยเหลือเรยาก็เพราะความสงสาร แต่กลับทำให้เรยาคิดว่าเกียรติกรยังมีใจให้เธออยู่ เรยาจึงวางแผนกินยาฆ่าตัวตาย เพื่อหวังว่าจะใกล้ชิดกับเกียรติกรมากขึ้น แต่แล้วความผิดหวังก็มาเยือนอีกเช่นเคย เมื่อได้รู้ว่าเกียรติกรแต่งงานกับเยาวยอด อดีตคู่หมั้นของเดวิด อยู่ไปอยู่มา เรยาก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับยอดยิ่ง เธอจึงเริ่มต้นวางแผนแก้แค้นเยาวยอด ด้วยการยั่วยวนยอดยิ่ง จนยอดยิ่งได้เรยาเป็นเมียน้อย แต่การเข้าไปพัวพันยอดยิ่งในครั้งนี้ เหมือนเล่นกับไฟ เพราะหลังจากที่ภรรยายอดยิ่งเสียชีวิต เรยาคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ความเลวทรามต่ำช้าในอดีตกลับมาเล่นงานเรยา เมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมา ตอนนี้คนรอบข้างที่เคยช่วยเหลือเรยา ก็ได้ทิ้งเธอไปหมด เหลือเพียงสิ่งเดียวที่เป็นสมบัติของเธอก็คือ ลูกชายที่เธอยกให้ตระกูลเซง เรยาไปที่คฤหาสน์แดงของตระกูลเซงเพื่อขอพบลูก แต่ไม่มีใครยอมให้เธอพบเลย เส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่ของเรยาจะพบจุดจบเช่นไร ติดตามละครเรยาได้ทางช่อง 8 นะครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ครับ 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 ครับ